สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาที่ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเที่ยวอำเภอ กันทรวิชัยนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอกันทรวิชัย ในตัวอำเภอก็คือ ตรงนี้นะครับ หนองบัวนะครับ หรือว่า อ่างเก็บน้ำหนองบัวอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองบัวนะครับก็มีเนื้อที่ กว่า 2,000 ไร่นะครับเป็น แหล่งน้ำโบราณ คู่เมืองกันทรวิชัยนะครับ เป็นแหล่งทำการเกษตร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับอุปโภคบริโภคนะครับ และประมงน้ำจืดนะครับชาวบ้านก็ หาจับปลา มา บริโภคนะครับ และก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ปัจจุบันก็ได้รับการพัฒนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ บริเวณภายในหนองน้ำนะครับก็มีต้นบัวนะครับต้นไม้น้ำต่างๆนะครับก็มีนกเป็ดน้ำมาอาศัยอยู่ เป็นจำนวนมากนะครับนกเป็ดน้ำ มาอาศัยอยู่ตลอดปีนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูกาลหน้าหนาวนะครับก็จะมี จำนวนนกเป็ดน้ำ มีจำนวนมากนะครับ มาอาศัยอยู่นะครับ เนื่องจากนกเป็ดน้ำตามที่ เราทราบกันนะครับก็ได้ อพยพมาหนีหนาวมาจากเขต ไซบีเรียนะครับก็บินมาอาศัยอยู่ มาพักอยู่ตามหนองน้ำต่างๆที่ อุดมสมบูรณ์ในเขต พื้นที่ของเมืองไทยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ ภายในจัดสวนต้นไม้ต่างๆมากมายนะครับ ด้านหน้าที่เห็นรถวิ่งอยู่ก็คือ ถนนถีนานนท์นะครับภายในตัวอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับสวนสาธารณะตรงนี้ก็อยู่ติดกับ ถนนถีนานนท์นั่นแหละครับ หรือว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213 สายมหาสารคามกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใน อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ถือว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยว ของชาวอำเภอกันทรวิชัย และ ท่านใดที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็ได้แวะนะครับ พักร้อนพักเหนื่อยก่อนเดินทางนะครับ พักรถนะครับ ชมบรรยากาศนกเป็ดน้ำนะครับ บริเวณหนองน้ำ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ไปที่ไหนก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ